สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีเด้อครับผม ครับบ่าวเฒ่าพามาตามครับแนวทางของปู่วัดใหม่ครับ งวดวันที่1กุมภาพันธ์2565ครับพี่น้อง ครับงวดที่ผ่านมาครับแนวทางไก่ให้โชคของปู่วัดใหม่ครับ192ครับ มาตรงๆเด้อครับผมครับ งวดนี้ครับผม ไปตามน้ำกันครับ ว่าปู่วัดใหม่ครับจะให้แนวทางตัวใดครับพี่น้อง งวดที่ผ่านมาครับผมปู่วัดใหม่ครับปริศนาไก่ด้วยครับผม ครับได้แนวทาง192ครับ92มาล่างตรงๆพี่น้อง ครับ ถ้าไปฟังน้ำกันครับว่างวดนี้ ครับ ปู่จะได้แนวทางตัวใดครับผมครับเพื่อตัวเลขถูกใจดนใจด้วยครับผมจะได้ไปหาซื้อสลากกินแบ่งซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะครับเอาพี่น้องไปฟังน้ำกันครับ ว่างวดนี้ครับผม แนวทางของปู่วัดใหม่ครับไก่จะให้โชคอีกบ่ครับผมครับ ถ้าไปฟังไปชมน้ำกันครับ เอาครับ
ที่มันโดดข้ามไปนี่นะเมื่อกี้
โอ้ครับผม
ไปกับตัวผู้
ครับ
ลูกบ่มีมันก็ไปตัวเนาะสวดมนต์มาคือกันเด้ไปสวดมนต์วัดไผ่หวานน่ะเพิ่
ครับ
ค่ะ
นมนต์ไปสันเขา
เมื่อเช้านี่บ่ครับปู่
บ่ไอ้มือ
เมื่อวานบ่ครับ
วานนี่
ครับผม
ไปวัดไผ่หวานมันสิมีเหตุได้อยู่นี่ งวดก่อนงวดแรกกันมันมีอยู่3ตัวก็ไปงานเพิ่นมา
ครับปู่ เมื่อวานนี่เพิ่นแห่ไอ้แห่พระ
ไอ้พระ
แห่พระแม่นบ่ครับ อืม
ยังว่าไปงานเพิ่นมา
อ๋อ ปูก็ได้ปูก็ไปบ่ครับเมื่อวานนี่
ไปอยู่เพิ่นมนต์ไปสัน
ครับผมเพิ่นม่นไปครับผม
กลับมาจังใดว่าห่วย
ครับ
บ่เหลือจักตู่แล้วว่าซั่น
อืม
ก็เลยว่ามันมีเหตุมันเป็นเหตุตัวที่ได้แต่ละงวด
ไก่งวดที่แล้วที่มาเนาะปูเนาะ
เออ
ที่มางวดที่แล้วที่ปู เว้าให้ฟังเด้อครับท่านผู้ชมคือว่า มีไก่ที่มัน
ให้เพิ่นให้92วังหั่นน่ะ
192ที่พาเพิ่นบอมาเหลืออยู่3ตัว3ตัวละกาคาบไปตัวหนึง
เออ
ปูเลยว่ากาเป็นเก้า ก็เลยตี ไก่ ถูกคาบไปตัวหนึงเหลือ2ตัวก็ตีเป็น192เนาะปู
แม่นแม่น
ก็มา92ตรงๆเอาแล้วงวดนี้
งวดนี้นี่
บ่เหลือบ่เพิ่นบ่
งวดนี้เหลืออยู่นี่ มือเพิ่นไปนั่น เป็นเหยี่ยวได้มากิน
เยี่ยว
เออ
บ่แม่นกาแต่เป็นเหยี่ยว
บ่แม่นกาเด้
เป็นเยี่ยว
โอ้ค่ะ
อันบ้านเฮาก็เอิ้นอีเหลียวคืออีหยังไปซั่นกัน
อีแล้วเหรอค่ะ
อ๋ออีแล้วครับ
เออ เพราะว่าคันแม่นกานี่เพิ่นคือสิหลบทันแล้วล่ะเพราะว่าเพิ่นแข็งแล้วนะ
อ๋อ
สองตัวใกล้น้อยเนี่ยบ่เหลือเลยติครับปู
บ่เหลือเลยบ่เหลือเลยเหลือแต่แม่เดี๋ยวนี้แต่ว่าเออแม่เฮาก็ตีง่ายดอกแม่
โอ้ เหลือแต่แม่ ครับ แม่ไก่
บาด แต่ว่าบาดนี้เพิ่นนั่งอยู่นี่ค่ำมื้อวานนี่ฮ้องแจ๊บๆว่ามันลูกไก่ตัวนั้นบัดย่างก็เบิ่งเห็นอีกแม่หนึงอยู่หั่นบัดนี้
ครับผม
ออกลูก4ตัวเดียวน่ะ
อีกแม่นึงนี่เอามาใหม่บ่ปูหรืออยู่นี่อยู่แล้ว
เพิ่นอยู่นี่ของเพิ่น
อ๋อ
มันมีแม่หนึงอยู่นี่ออกลูก 4ตัว
แต่ว่า ตัวที่ให้โชคนี่เป็นตัวที่ปูเอามานำ
แม่นแม่นแม่น
ที่ปูเอามานำจากวัดตะพุ่น
ไก่นำโชค
ไก่น้ำโชคอ๋อที่มาตรงวดที่ว่าปูตีได้36แล้วมางวดเมื่อกี้ก็ตีเป็น192กับ92มาตรงๆเนาะปู
แม่นไก่นำโชคเพิ่น เออตรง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  แล้วงวดนี้นี่
แล้วงวดนี้
คิดว่าเก้ายังอยู่เลยเหลือแต่แม่นี่เก้าอยู่
แม่อยู่เหลือหนึ่งถ้าปูคิดว่าเก้า
มันสิ
จะ 91บ่ปู
เป็น 91บ่ฮะ นี่
091บ่ปู
09มันสิอยู่ประมาณนี้
เพราะว่าลูกมันหายไปหมดเลยเด้ ครับ ถูกเยี่ยวเอาถูกเยี่ยวเนาะบ่แม่นกาคืองวดที่แล้วกา โอ้
แต่ว่าบัดนี้แม่นั่นอาจารย์ว่าออกนี่ดอกเพราะว่าเขาออกได้มือพอดีนี่ก็ได้
แม่นจะแม่นบ่ปูแม่นั่น
แม่นก็ต้องแม่นอยู่เพราะว่ามันผู้มีสมาธิเติบลงก็สิได้ยินเด้มันอยู่ไกลกันเด้เนาะ
ครับผม
ดังจี๊บจี๊บอยู่ก็เลยย่างให้เบิ่งกับวันนี่เลยเอาข้าวสารกับน้ำไปไว้ให้นะ
ครับ
ลูกสี่ตัวนั่น
อืม
มันมักอยู่เลย49นั่น
ครับ
เดียวนะ
49โอ้แต่ว่าแม่นั่นปูว่า
แม่นั่นตี
ลูกสี่โตว
แม่นั่นน่ะตีง่ายเลยลูกสี่ตัว49เห็นแล้วนั่น
อ๋อ
แต่ว่าแม่นี่ก็เป็นปัญหาอยู่คือเก่า
อ่า
ปัญหานี่เขาตีเอาอยู่นี่เนี่ย
ครับ
มันเป็นนกเป็นเหยี่ยวคนมาจิกไปบ้านตัว
ครับ
ให้เขาตีเอา
ขันตีแม่นี่ก็เป็นนี้แล้วปู
90 91
0 091
แม่ก็เหลืออยู่ตัวเดียวเนาะ
ถันว่าแม่นั่นปูจะตีเป็น49เพราะว่าแม่นั่น
แม่นั่นลูกเห็น
ได้ลูกสี่โตว
ได้ลูกสี่ตัว
แล้วคือตีเป็น49ปู
เพราะว่าลูกสี่ตัวไก่มันก็สิแม่นหยังเนาะ
ไก่กับเก้า
ไก่กับตัวก่อเนาะ
ไก่กับกอไก่กับเก้าอันนี้ไก่ไอของงวดที่แล้วนี่คือว่ามันมีเหลือลูกอยู่สองตัวนะงวดที่แล้ว
เหลือลูกอยู่สองตัว
กา กับไก่งวดที่แล้วตี
9
เป็นเก้า
จ้ะ
ครับไปตัวหนึ่งตีเป็น192เหลืออยู่สองตัว
แต่ว่าอยากเอามายื่นแล้วเพิ่นนั่งขามกำแพงไปก่อนอยากเอามาออกอยู่ตัวเพิ่นโชค
อ๋อ อ่า
มื้อเช้าก็เล่นน้ำกันอยู่ดีๆอยู่เด้อ
ครับแต่งวดนี้ลูกเพิ่นถึกเยี่ยวเอาไปแล้ว
ลูกเยี่ยวไปแล้วเดี๋ยวนี้
โอ
เดี๋ยว้เดี๋ยว
ทั้งสองตัวเลยเอาไปทั้งสองตัวเลยปู่
ทั้งสองตัวเลย
อืมครับผม
นี่เลย
แต่ว่า
ฟังปัญหาแล้วก็ตีไปผู้ห้างเทีย
อ่า ปู ว่าไก่ตัวนี้เพิ่นให้โชค
เก้ายังอยู่อยู่ดิ
เก่ายังอยู่
อยู่
ก็เหลือตัวหนึงผมว่าก็จะเป็น91ตัวขาดถ้าลูกบ่เหลือแล้วก็เป็น091
91 เด้อ 91
091นะปู
มักใบนั่นน่ะ
ละหลัก
แล้วตัวนั้น49 น่ะ
ตัวนั้น 49อ๋อครับก็จะได้ซ้ำนี่เนาะปูเนาะ
ดีได้ซ้ำนี่แหละ
อ่าครับผม
ง่ายๆบ่หลายหางบ่ให้หลายหาง
อืม บ่ให้หลายหางปูเป็นปริศนาไก่ได้อครับผมเป็นไก่ให้โชคคือเก่าล่ะครับปูว่าท่านผู้ชมพี่น้องครับ
พิจารณาเบิ่งพื้น
พิจารณาเบิ่งเอา
เป็นแนวทางแล้วค่ะเนาะใส่วิจารณญาณในการรับชมเอาเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับผม อ่า ครับ
ค่ะ
แม่หมูมื้อนี้เพิ่นก็ได้นำเงินทั้ง FC มาถวายปูเพิ่นละเด้อครับผม
ค่ะ FC จากทางปากช่องนะคะเนาะค่ะ
อ่า ครับเพิ่นฝากมาทางแม่หมูครับแม่หมูก็ได้ถวายปูไปแล้วครับผม
1,000 บาทค่ะ
เอาท่านผู้ชมครับ แนวทางของปู่วัดไมเด้อครับปริศนาไก่ให้โชคครับผม งวดนี้ปู่เพิ่นกะเว้าให้ฟังแล้วครับผมครับงวดวันที่1กุมภาพันธ์2565ครับ งวดนี้ปู่เพิ่นตีครับเป็น091ครับผม2โตวกระตัดเลนเอาเด้อครับจะ91จะ10จะ90ครับ6ประตูครับส่วน2โตวครับเป็นไก่ครับคือกันไก่ในวัดครับผมปู่เพิ่นตีให้49 94กับน้ำบ่ปู
บ่กลับตรงเลยตัวนั้น
บ่กลับปูวา49ตรงๆนะครับผม
เพราะว่าลูกสี่ตัวอยู่แล้วนะ
ครับ ลูกมัน4โตอยู่แล้วนะปูเนาะครับ เอาครับท่านผู้ชม ครับ ก็ตามนี้เนาะครับผม
ตัวผู้มารอเอาก็ยังว่า
ครับปู ก็ตีได้ตามนี้เนาะปูเนาะ ครับ ก็091ครับพี่น้องปูวาครับ ตัวเลขถูกใจโดนใจก็ไปหาซื้อสลากกินแบ่งเนาะปูเนาะซื้อลอตเตอรี่ ครับเพื่อมีโชคน้ำไก่ให้โชคเด้อครับผม ครับล่างกับ49ปูว่าบ่ต้องกลับ49ครับ
กะกลับไปน้ำลาดีเนาะค่ะเนาะ
บ่สี่เก้าบ่กลับเลยสี่เก้า
เนาะ
49บ่กลับเลยปูว่า
โอ้บ่กลับเลย
เพราะว่ามือไปนั่น เฮาซองเข้าไปจังซี่มันเห็นหลุดไหมสี่ตัว
ครับเห็น4ตัวเลยปูเลยว่ามั่นใจว่าคือ
มั่นใจเลยไหม
บ่ต้องกลับ
เมื่อวานนี่
ค่ะ
ครับปู
นั่งอยู่พี่นี่ว่ามันไก่นี่กิ๊บกิ๊บ
ครับผม
เพิ่นเอื้อนเฮา
ค่ะ
เฮาก็เลยไปเบิ่ง เพราะว่าตั้งแต่มาไม่เห็นไก่แม่หนึงอยู่นี่มันไปจังได๋ซั่นดิเพิ่นไปลักเมียบอยู่หั่นอยู่ดีๆบัดออกแล้วเพิ่นก็ฮ้องเอื้อนเฮาอยู่ไหม
ครับ ครับผม ครับ ปูเราบ่ฝันเนี่ยบ่อยู่วัดนี่มาปูมานี่ มาจำอยู่นี่มา
มานิมิตอยู่งวดแรก
บ่ฝันบ่นิมิตเนี่ยบ่ครับผม
เงยแต่งวดแรก
ไอ้งวดที่แล้วนี่ที่มันเข้านี่ฝันดีบ่ที่เข้า92นี่
เขาเก้าสวงนี่เพิ่นให้ตรงๆเลยเด้อเพิ่นสิให้ลัทธิเพิ่นสิให้เลขจังซี่
อ่า แม่นแต่ว่าปู
บ่ไปอยู่วัดใดก็ได้สิเป็นพ่อหยังพ่อนกพ่อหยังจังซี่
อ่า ครับ
มันสิตรงเลยมันแปลก
อืม ครับผม
มันเป็นจังซั่นพระเจ้าสิให้แบบนี้อันนี้ก็คือเพิ่นให้เป็นเหตุเด้นี่
อืม ครับผม
บ่แต่ไปข้างนอกมามื้อนั้นก็ เห็นจังซี่ออกจังซี่ไปงวดนี้ก็มาเห็นจังซี่ก็เป็นจังซี่
ครับ ครับ
แล้วมาหมู่บ้านก็มาออกลูกจังซี่ก็เป็นจังซี่ต้องมีเลย
ครับ
สิมีเลยมันเป็นจังซี่ลัทธิของเพิ่น
ครับผม
คันบ่มีแนวมื้อนี้ก็คือสิมีนิมิตเข้ามาแล้วทันทีเลยที่นี่
อ่า แล้วนิมิตบ่งวดนี่ปู
ยังบ่ทันได้นั่น
ยั่งมันบ่
คันนิมิตเราสิไปบอกสิบอก
ครับ เอาจังไหนทูปูโทรบอกเนาะครับเนาะเพื่อว่า
นิมิตสิโทรบอก
มีมันเคลื่อนหรือเปลี่ยนแปลงเนาะปูครับถ้าปูว่ายังย่ำตัวเก่าตัวเดิมก็อาจจะเป็นตัวนี้เนาะปูเนาะ
มักอยู่สีเก่ามักแฮงอยู่
ปูมาแข้งสีเก่า
เพราะว่าได้ไปส่องเบิ่งคำๆซะแล้วแหมื
อ มครับผม
ค่ะ
ครับ
ลูกเพิ่นก็สี่ตัวอยู่หั่น
ครับ
เดี๋ยวให้ขึ้นคุ้นกันโน้นเจียวมาออกให้เบิ่งดอก
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวมาถ่ายลงคลิปไปเบิ่งดอก
ครับผมครับ
มันว่าแต่ออกไว้ว่าแต่ได้ไปยุ่งเพิ่น
ครับปู
ค่ะ
แต่ว่าตัวเก่านี่เพิ่นข้ามกำแพงไปแล้วตัวผู้มาล่อไปแล้วเพิ่นบ่มีลูกกันนะ
อืม ครับผม
ค่ะ
เอาครับ แคปเอาอีกแคปเอาเด้อครับผม
งวดหน้าเดี๋ยวสิจับไม่เบิ่งดอกเขาเจ้าอยากเห็นมันบ่มีมันบ่เห็นคือว่า
ครับ ครับงวดที่แล้วงวดที่แล้วกับมาเนาะเพิ่นลูกเพิ่นยังอยู่งวดนี้ลูกเพิ่นมาอยู่ครับ
เออ
ปูวัดไหมครับปริศนาไก่ให้โชคครับ ปูว่างวดวันที่1กุมภาพันธ์2565ครับ091นะครับผมครับสามตัวครับตัดเลนหกประตูกับ91 10แล้วก็90ครับส่วนล่าง49ครับ49นี่ล่างอย่างเดียวบ่ปูหรือบนไว้นำ
ล่างล่าง
ล่างเด้อครับผมครับบ่ต้องกลับปูว่าครับไปหาซื้อสลากกินแบ่งซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อพี่น้องครับพิจารณาเบิ่งเอาครับเป็นแค่แนวทางนะครับผมครับถ้าชอบจึงตามครับถ้าบ่ชอบให้ผ่านนะครับผมครับคลิปนี้บ่าวเฒ่าฝากไว้ส่ำนี้เด้อครับผมขอให้ท่านผู้ชมครับ FC ทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel ถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อครับงวดวันที่1กุมภาพันธ์2565ครับคลิปนี้กะส่ำนี้เนาะครับผม